ค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะคะ ครูยุนะคะ วันนี้เราจะมาติวในรายวิชาสุขศึกษากันค่ะ วิชาสุขศึกษาก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน ห้า ข้อเนาะ งั้นวันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อแรกถามว่า ข้อใดไม่ใช่วิธีการจัดการอารมณ์ทางเพศที่เหมาะสม ข้อหนึ่ง ปลูกต้นไม้ ข้อสอง เล่นดนตรี ข้อสาม เล่นกีฬากับเพื่อนๆ ข้อสี่ ทำอาหารกับครอบครัว ข้อห้า รับประทานยานอนหลับโจทย์ถามว่า ข้อใดไม่ใช่วิธีการจัดการอารมณ์ทางเพศที่เหมาะสม ข้อหนึ่ง ปลูกต้นไม้ ข้อสอง เล่นดนตรี ข้อสาม เล่นกีฬากับเพื่อนๆ ข้อสี่ ทำอาหารกับครอบครัว ข้อห้า รับประทานยานอนหลับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ รับประทานยานอนหลับค่ะ การรับประทานยานอนหลับเนี่ยไม่เป็นวิธีการจัดการอารมณ์ทางเพศที่เหมาะสมค่ะ เพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายเดือดร้อนแก่ตนเองหรือผู้อื่นได้ เพราะว่าเนื่องจากการรับประทานยานอนหลับเนี่ยค่ะ เป็นแนวทางในการรักษาโรคนอนไม่หลับ โดยอาการของคนที่นอนไม่หลับเนี่ยค่ะ จะมีทั้งนอนไม่หลับในระยะสั้นและนอนไม่หลับในระยะยาว ผู้ที่มีอาการนอนไม่หลับจำนวนมาก จึงตัดสินใจใช้ยานอนหลับเพื่อที่จะให้ยานอนหลับเนี่ยค่ะ ออกฤทธิ์กล่อมประสาท ช่วยให้นอนหลับ เพื่อแก้ปัญหาการนอนไม่หลับนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่สอง รายการอาหารข้อใดที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ข้อหนึ่ง พิซซ่า ไก่ไร้กระดูก สลัดผัก ขอไข่ แกงส้ม ต้มจืดหมูสับ สลัดผัก ข้อสาม ไข่เจียว ผัดเต้าหู้แกงบวชฟักทอง ข้อสี่ ไข่พะโล้ ผัดเผ็ดหมูป่า กล้วยไข่เชื่อม ข้อห้า เบอร์เกอร์ปลา สลัดไข่ต้ม คุกกี้ธัญพืช โจทย์ถามว่า รายการอาหารในข้อใดที่เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ข้อหนึ่ง พิซซ่า ไก่ไร้กระดูก สลัดผัก ขอไข่ แกงส้ม ต้มจืด หมูสับ แอปเปิ้ล ข้อสาม ไข่เจียว ผัดเต้าหู้ไข่ แกงบวชฟักทอง ข้อสี่ ไข่พะโล้ ผัดเผ็ดหมูป่า กล้วยไข่เชื่อม ข้อห้า เบอร์เกอร์ปลา สลัดไข่ต้ม คุกกี้ธัญพืช คำตอบก็คือ ข้อสองค่ะ แกงส้ม ต้มจืดหมูสับ แล้วก็แอปเปิล เพราะว่าแกงส้มเนี่ย ต้มจืดหมูสับ แล้วก็แอปเปิลเนี่ยค่ะ อาหารประเภทดังกล่าวที่กล่าวมาค่ะ เป็นอาหารที่เหมาะสมกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน หรือผู้ป่วยที่มีน้ำตาลในเลือดสูง อาหารประเภทแกงส้ม จะเน้นพวกผักที่ใช้ให้สารอาหารเพศประเภทแป้งและน้ำตาลน้อย แต่ให้เส้นใยสูง ซึ่งจะช่วยในการขัดขวาขัดขวางการดูดซึมของน้ำตาลและไขมัน อาหารพวกประเภทต้มจืดก็จะเป็นพวกกลุ่มเนื้อสัตว์ รับประทานอาหารเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน ไม่ติดหนัง อีกอันหนึ่งก็คือแอปเปิล แอปเปิลก็จะอยู่ในกลุ่มของผลไม้ และก็มีเป็นผลไม้ที่หวานน้อย มีเส้นใยมาก เพื่อสุขภาพของผู้ป่วยเบาหวาน ส่วนอาหารชนิดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกพิซซ่า ไข่เจียว ไข่พะโล้ เบอร์เกอร์ ปลาอะไรพวกนี้ค่ะ จะเป็นอาหารที่บางอย่างทำมาจากแป้ง เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ควรจะหลีกเลี่ยงอาหารประเภทนี้ เพราะว่า อ่ะ อย่างเช่น แกงบวดฟักทองเนี่ยค่ะ ถ้ารับประทานมากเกินไป ก็จะทำให้พวกไขมันในเลือดสูง ซึ่งจะนำมาโรคอ้วน โรคหัวใจนั่นเองค่ะ ข้อต่อมา การปั่นจักรยาน อยู่กับที่ส่งผลดีต่อร่างกายในข้อใดมากที่สุด ข้อหนึ่ง กระชับสัดส่วนเฉพาะที่กล้ามเนื้อสวยงาม ข้อสอง ความแข็งแรงของระบบหัวใจและปอด ข้อสาม เผาผลาญไขมันส่วนเกินลดน้ำหนัก ข้อสี่ กล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งแรงรูปร่างดี ข้อห้า สร้างกำลังกล้ามเนื้อขาและสะโพก คำถามถามว่า การปั่นจักรยานอยู่กับที่ส่งผลดีต่อร่างกายในข้อใดมากที่สุด ข้อหนึ่ง กระชับสัดส่วนเฉพาะที่กล้ามเนื้อสวยงาม ข้อสอง ความแข็งแรงของระบบหัวใจและปอด ข้อสาม เผาผลาญไขมันส่วนเกินลดน้ำหนัก ข้อสี่ กล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งแรงรูปร่างดี ข้อห้า สร้างกำลังกล้ามเนื้อขาและสะโพก คำตอบก็คือ ข้อไหนดีคะ เฉลยข้อสามนะคะ การเผาผลาญไขมันส่วนเกิน ลดน้ำหนัก จะช่วยเรื่องความแข็งแกร่งของร่างกายในการเผาผลาญพลังงานของร่างกาย เหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก ลดความอ้วน และการปั่นจักรยานอยู่กับที่นั้น เหมาะสำหรับคนทั่วไป สามารถออกกำลังกายได้ทุกเวลา มีความปลอดภัยสูง ไม่ต้องเสี่ยงกับอุบัติเหตุบนท้องถนน สามารถออกกำลังกายได้ทั้งปี ทุกสภาพอากาศ และยังสามารถออกคนลำพังเพียงคนเดียวโดยไม่ใช้ทักษะอย่างอื่นค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อใดเป็นการใช้ยาได้อย่างเหมาะสม ข้อหนึ่ง มีอาการเจ็บคอ รับประทานยาปฏิชีวนะทันที ข้อสอง รับประทานยาเป็นยาระบายเป็นประจำเพื่อไม่ให้ท้องผูก ข้อสาม เมื่อต้องการทำงานให้ต่อเนื่อง ควรใช้ยากระตุ้นประสาท ข้อสี่ ยานอนหลับควรรับประทานก่อนเข้านอน สิบห้าถึงสามสิบ นาที ข้อห้า ยาแก้ปวดลดไข้ ควรรับประทานทุกสี่ ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง เพื่อป้องกัน ก่อนเกิดอาการ อ่ะ คำถามถามว่า ข้อใดเป็นการใช้ยาได้อย่างเหมาะสม ข้อหนึ่ง มีอาการเจ็บคอรับประทานยาปฏิชีวนะทันที ข้อสอง รับประทานยาเป็นยาระบาย เป็นประจำเพื่อไม่ให้ท้องผูก ข้อสาม เมื่อต้องการทำงานให้ต่อเนื่อง ควรใช้ยากระตุ้นประสาท ข้อสี่ ยานอนหลับควรรับประทานก่อนเข้านอน สิบห้าถึงสามสิบ นาที ข้อห้า ยาแก้ปวดลดไข้ ควรรับประทานทุกสี่ชั่วโมง เพื่อ กันก่อเกิดอาการ ค่ะ คำตอบก็คือ ข้อสี่นะคะ การรับประทานยานอนหลับเนี่ยค่ะ ควรรับประทานก่อนเข้านอน สิบห้าถึงสามสิบ นาที เพราะเป็นการเหมาะสม เพราะการเข้านอนของคนเรานะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการทายา การทานยาก่อนที่จะนอน สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเนี่ยค่ะ เพื่อให้ยาออกฤทธิ์ในการนอนหลับได้พอดีกับการนอนค่ะ ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ โจทย์ถามว่า ข้อใดเป็นการรักษาสัมพันธภาพในการคบเพื่อน ข้อหนึ่ง ยอมตามเพื่อนทุกเรื่อง ข้อสอง แก้ปัญหาให้เพื่อนทุกเรื่อง ข้อสาม ยอมรับตัวตนทุกด้านของเพื่อน ข้อสี่ คอยบอกข้อบกพร่องของเพื่อนอยู่เสมอ ข้อห้า แสดงให้เพื่อนเห็นว่าตนเองเก่งในทุกเรื่อง คำถามมีอยู่ว่า ข้อใด เป็นการรักษาสัมพันธภาพในการคบเพื่อน ข้อหนึ่ง ยอมตามเพื่อนทุกเรื่อง ข้อสอง แก้ปัญหาให้เพื่อนทุกเรื่อง ข้อสาม ยอมรับตัวตนทุกด้านของเพื่อน ข้อสี่ คอยบอกข้อบกพร่องของเพื่อนอยู่เสมอ ข้อห้า แสดงให้เพื่อนเห็นว่าตนเองเก่งในทุกเรื่อง ข้อนี้ตอบข้อสามนะคะ ยอมรับตัวตนทุกด้านของเพื่อน เพราะว่าการยอมรับตัวตนทุกด้านของเพื่อนเนี่ยค่ะ เป็นรักษา เป็นการรักษาสัมพันธภาพในการคบเพื่อนที่ดี เพื่อนอาจจะไม่ได้ดีสมบูรณ์แบบในแต่ละด้าน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรับได้ แต่ก็จะทำให้สัมพันธภาพของเราเนี่ยค่ะ เป็นสัมพันธภาพที่ดี แล้วเราค่อยพัฒนาชี้แนะในทางที่ไม่ดีและตักเตือนต่อไปค่ะ ค่ะ วิชาสุขศึกษาก็จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ขอให้นักศึกษาม.ปลายทุกท่านโชคดีในการสอบค่ะ ขอบคุณค่ะ